ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วครับ
พี่โจอันบอกว่าตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้ว อยากบอกว่า
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่อยู่ไหน <laughs> ไม่ใช่ครับ อยากบอกว่า นั่งมิกกอง แค่กองชุดเดียวนี้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าตอนนี้ สองทุ่ม โอ้มัน หนักหนานะ
ไม่อยู่ไหนวะ
ยากในการอัดเพลงนะครับ อยากจะบอกว่ามัน เพลงนี้ก็ คิดว่าจะปล่อยเร็วนี้นะ ต้องติดตาม ตอนนี้ก็ เป็นไข้เป็นหวัด ก็มาดูพี่โจอันกัน พี่โจ อยากพูดอะไรสักอย่าง
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะ พี่ไมตี้เราก็ กำลัง ซ้อมกีตาร์ ตอนนี้ผมก็เป็นหวัด โอ้พี่นนท์ทำไมหักนะอย่าบอกใครล่ะ
ไม่ได้มา
<laughs> ซึ่งใครเป็นเด็กสาธิตมมสก็น่าจะคุ้นเคยดีว่า สตูดิโอนี่มันคุ้นๆยังไงไม่รู้นะ ที่จริงก็ห้องดนตรีนี่แหละครับเราก็ เช่า 20,000 ในการอัดกลอง มันจริงๆมันไม่ใช่กลองโรงเรียนหรอกมันก็เป็นกลองของเราเราก็ได้เวลาอัดของเครื่องเราหมดเลยอยากบอกว่าเครื่องเรา
รวยนะ
<laughs>
คิดตัว เขารวยนะ
รวยครับนะ พี่นนท์อยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับ
เหนื่อยมากเลยครับงานนี้
อ๋อเหนื่อยมาก ก็ตั้งแต่ 10 โมงนะ ดูหน้าพี่โจอันเขาก็ซีดเชียว
ตั้งแต่เช้าครับ
ตั้งแต่เช้า
ครับชาวล็อก
ล็อกจริง
อย่างนี้แหละครับชาวล็อกเขาเยี่ยมจริง
หาพี่นนท์ยิ้มสักยิ้มนะฮะ สวยงามนะ ก็ ขอจบบรรยากาศเพียงแค่นี้นะฮะ